เจ้าถูกข้าโทษอยู่ธานิน หากทำผิดซ้ำ เจ้าจะไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมประลอง
ปล่อยฉันนะ
ท่านมาแล้ว ทิ้งมันไว้ มหาครุฑสงครามหิมพานต์ ลุยทุกความหลอนไปกับเอเนออสสุดยอดน้ำมันเครื่องอันดับหนึ่งจากประเทศญี่ปุ่น ท่ามกลางเสียงกระพือปีกของเหล่าฝูงนก ที่กำลังตกอยู่ในการควบคุม พวกมันบินว่อนโฉบไปมา ใช้ปากและกรงเล็บอันแหลมคม รุมจิกกระหน่ำใส่งูยักษ์ ทว่าเกล็ดหนาดำวาวของมัน ก็แข็งเกินกว่านกธรรมดาจะสร้างบาดแผลให้มันได้ ทันใดนั้น เสียงจากฟากฟ้าก็ดึงความสนใจ ทำให้งูยักษ์แหงนหน้าขึ้นไปทันควัน เมื่อสัมผัสได้ถึงภัยอันตราย มันสะบัดตัวเลื้อยหายลับเข้าไปในม่านหมอกอย่างรวดเร็ว ธานินที่จับตาดูจากที่ซ่อนไม่รอช้า รีบผละออกจากหญิงสาว ทั้งสองสบตากันเพียงครู่ ก่อนธานินจะสยายปีกสีแดงเพลิง แล้วทะยานขึ้นฟ้าไล่ตามงูยักษ์ไป โดยที่วินตานั้นได้แต่มองตาม ธานินกระพือปีกเร่งความเร็ว ทว่างูตนนั้นก็ว่องไวใช่เล่น แต่มีหรือจะรอดพ้นธานินไปได้
ธานิน
ครุฑหนุ่มชะงักกลางอากาศ เมื่อหันไปตามเสียงคุ้นหูที่ดังขัดจังหวะ ก็เห็นวายุคราม บินมาพร้อมทหารครุฑสองตน พอธานินหันกลับไปทางงูยักษ์ที่ไล่ตามอยู่ ก็พบว่ามันหายไปเสียแล้ว
ข้าใกล้จะจับมันได้อยู่แล้วเชียว
เจ้าพูดอะไรของเจ้า นี่เจ้าฝ่าฝืนคำสั่งพญาชัยยันปักสินอีกแล้วธานิน
แต่ว่า
กลับไปกับข้า
สิ้นคำ ทหารครุฑสองตนก็เข้ามาจับธานิน แล้วพาตัวกลับไปทันที ครุฑหนุ่มธานินที่ถูกจับกุม แล้วพาตัวมายังหน้าบัลลังก์ของพญาชัยยันปักสิน องค์พญาครุฑผู้มีอำนาจปกครองสูงสุดของเหล่าครุฑทั้งปวงในเพลานี
ธานินปักษา เจ้าฝ่าฝืนคำสั่งมากี่หนแล้ว
พญาชัยยันตะเบงเสียงดังกังวาน ต่อหน้าธานินและเหล่าครุฑทั้งหลายที่มาล้อมฟังคำตัดสินโทษ
ข้าไม่ได้ลงไปเที่ยวเล่นนะท่าน
แล้วเจ้าลงไปด้วยเหตุใด
ท่านย่อมเคยได้ยินข่าวลือที่มนุษย์เบื้องล่างเริ่มคิดหาทางเข้าป่าหิมพานต์ข้าจึงลงไปเพื่อสอดส่อง และก็เห็นว่าเป็นความจริง แม้พวกมันจะไม่เผยตัวแต่ข้าเชื่อว่าเรื่องนี้ ต้องเกี่ยวข้องกับพวกนาคเป็นแน่
คำตอบของธานิน ทำให้เกิดเสียงอื้ออึงจากเหล่าครุฑที่ได้มาฟังทันที
เหลวไหล พวกนาคมีพันธสัญญาว่าจะไม่ลุกล้ำเข้ามาในเขตของครุฑอย่างเรา เจ้าจำไม่ได้หรือ
พญาชัยยันปักสินกล่าวเสียงดัง ย้อนกลับไปในอดีตกาล เหล่าครุฑและพญานาค เคยเปิดฉากสงครามยืดเยื้อ เพื่อแย่งชิงเขตปกครองแห่งหิมพานต์ แม้ฝ่ายครุฑจะเป็นผู้กุมความได้เปรียบ แต่โลหิตของทั้งสองเผ่าพันธุ์ ก็หลั่งรินจนนับมิได้ ผลพี่น้องล้มตายไปนับพันนับหมื่น ทั้งผืนฟ้าและท้องบาดาล ต่างสั่นสะเทือนจากไฟสงคราม เมื่อเห็นว่าศึกสงครามในครั้งนี้ ไม่มีทีท่าว่าจะจบสิ้นไปง่ายๆพญาสิมพีนาคราช ผู้นำทัพของเหล่านาคทั้งหลาย จึงขอยุติสงครามนี้ ทางด้านองค์พญาเวหาสีปักสิน ผู้นำของเหล่าครุฑในเพลานาน และยังเป็นพี่ชายของพญาชัยยันปักสิน เมื่อรับรู้ถึงเจตจำนง จึงตกลงยุติสงครามนี้ เพราะฝ่ายครุฑเองก็สูญเสียไปมาก ทั้งสองได้ทำสัญญาสงบศึก และแบ่งเขตปกครองกันนับแต่นาน ซึ่งหมู่บ้านของพวกชาวบ้าน แม้จะอยู่นอกเขตป่าหิมพานต์ และจะต้องผ่านเขตปกครองของครุฑก่อน การจะพบนาคแถบนั้น แทบเป็นไปไม่ได้เลยแม้แต่น้อย เพราะนั่นจะถือว่าพวกนาคลุกล้ำเข้ามา
แต่นั่นมันผ่านมาเป็นร้อยปี
พอได้แล้ว ข้าผิดหวังในตัวเจ้าเหลือเกินธานิน หากยังเป็นเช่นนี้ ข้าคงต้องทบทวนดูใหม่ ว่าเจ้าสมควรได้เข้าร่วมประลองคัดเลือกหรือไม่ ท่าน แม้เจ้าทั้งสองจะโดดเด่นกว่าครุฑตนอื่นๆแต่หากทำผิดก็ย่อมได้รับโทษเช่นเดียวกัน นำตัวสหายเจ้าไปขังบัดเดี๋ยวนี้วายุคราม
สิ้นคำสั่ง ก็ไม่อาจโต้แย้งสิ่งใดได้ วายุครามพาตัวธานินมาที่ห้องขัง แม้ว่าจะได้รับคำสั่งให้ลงไปพาตัวธานินกลับมา แต่ก็ไม่คิดว่าสหายของตน จะถูกตัดสินโทษขังเช่นนี้
วายุครำเจ้าก็รู้ว่าข้าไม่เคยโกหก
ข้าไม่รู้เห็นสิ่งใดทั้งนั้น แล้วตัวเจ้าเองก็ไม่มีหลักฐาน
แต่เจ้าต้องเชื่อข้านะพญานาคมันต้องกำลังจะทำอะไรบางอย่าง ข้ารู้สึกได้สัญชาตญาณของข้ามันบอกแบบนั้น
แล้วสัญชาตญาณของเจ้ามันได้บอกหรือไม่ ว่าเจ้าจะถูกจับขังเยี่ยงนี้
ว่าจบ วายุครามก็หันหลังเดินจากไป ไม่สนใจเสียงเรียกของธานินแม้แต่น้อย เขาหวังเพียงว่าธานินจะคิดได้ และไม่พยายามหาเรื่องทำผิดซ้ำอีก ซึ่งในความคิดของธานินนั้น เขาก็ยังตั้งมั่นที่จะสืบค้นความจริงเรื่องนี้ เพราะในภายภาคหน้า เขาเชื่อเหลือเกิน ว่าจะต้องเกิดเหตุบางอย่างขึ้น
มีครุฑยื่นมือเข้ามาสอด เช่นนี้แล้ว ท่านยังต้องได้ตัวนางชาวบ้านคนนั้นอีกเลย นั่นสิ ข้าไม่เห็นว่าตัวนางจะจำเป็นกับแผนการของเราแม้แต่น้อย คิดดูให้ดีเถอะ อย่าให้เรื่องพันนี้ มาทำให้แผนการของพวกเรายุ่งยากขึ้นเลย ท่านพญาการนทีนาคราช
พร้อมลุยความหลอนครั้งต่อไป เอเนออสสุดยอดน้ำมันเครื่องอันดับหนึ่งจากประเทศญี่ปุ่น
แบบนี้ข้าก็หมดคู่แข่งไปหนึ่ง เจ้าก็เห็นด้วยกับข้าใช่หรือไม่วายุคราม ธานินคือสหายข้าไม่ใช่คู่แข่ง ถึงอย่างไรบนแท่นประกาศนี้ก็ไม่มีชื่อสหายเจ้า ครานี้ก็เหลือเพียงเจ้ากับข้าที่ฝีมือทัดเทียมกัน